สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านรายการนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนไลออนเกมเมอร์ทีวีกันอีกครั้งนะฮะ โอเค ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเกม Minecraft 0เฮ้ย 1.0.0.0 0มันจะหลายตัวไปไหนวะ เออนะ ชิบหายเป็นหวัด นะก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ ก็ถามว่ามีของเพิ่มไหมพาไปดูกัน นี่ต้องกดครับ นี่ของจริงของแท้ครับ ไม่ได้หลอกเล่นนะ เล่นนูด ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นะของจริงของแท้นะ โอเคไป เราพาไปดูของกัน นะไม่มีของเพิ่มมาหรอกเชื่อดิ เชื่อผมไหม เออถ้าใครดู YouTube คนอื่นน่าจะ เชื่อนะว่ามันไม่มีของเพิ่มเข้ามานะ ไอ้ระบาด จะโอเครอแป๊บนี่ครับบล็อก ทำไมมันเล็กลงวะ เออเฮ้ยเล็กลงเลยอะ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิมแล้วอะ มันเล็กลงอะเออเนี่ยลึกๆเออเล็กลง นะบล็อกเป็นเล็กลง เออเว้ยคิดสร้างเว้ย นะ ไม่มีของเพิ่มครับเนี่ย ของเดิมหมดทุกอย่างนะ เนี่ยทุกอย่างก็เหมือนเดิม เออ แต่ดูตอนปลาแม่ง มันเหมือนจริงมากอะตอนปลา งอ นะ โคตรเหมือนเลยครับตอนปลาเนี่ย ดู นะ มา โคตรเทพเลยนะ แล้วไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกตัว อะไรโอ้ยตัวนั้น นี่ตัวนี้อ่ะยังโอเคยังไม่เปิดมอดลืมนะ โอเคมันมีของเพิ่มเข้ามานะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้กันเลยนะ โอ้ยไปเลยนี่ติ๊กเกอร์ thinking นะ เนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเลย นะไล่จากตรงนี้เลยอ่ะไม่มี ครับ ไม่มีครับ แต่ตรงนี้จะเพิ่มไอ้นี่เข้ามาคืออะไรไม่รู้นะ เนี่ยมันเข้าไปเบราว์เซอร์เลยเนี่ยเออ เนาะ นี่นะรอแป๊บ ช้าว่ะ โอเคนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเลยครับโอเคนะ พาไปดูนะปะ ตัวเนี้ย ดู เทพเนาะ ดู ทำไมเทพวะดูโปรไฟล์เกมโอ้โห เนี่ยโอเคเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไปใต้ล่างคลิปนะตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับบ๊ายบายเป็นหวัดก็เลยพูดแบบนี้เนาะโอเคบ๊ายบาย